ตอนนี้เราก็มาถึงรถเป้นะครับ ตอนนี้จอดเสียอยู่ สตาร์ทไม่ติด เครื่องสวยงามนะครับ อาจจะมีแมลงวันตกเข้าไปในท่อพวกนี้ ทำให้เครื่องดับ
มันคือท่อไหนพี่
เอาสูตรที่หน่อยเลย
ไม่ลองสตาร์ทดูสักทีเหรอครับ เผื่อมันติดแล้ว เผื่อมันชึ่งติด ฮะ
เปิดเลยพี่เปิดไม่ได้ เปิดไว้แหละพี่ไม่เคย แต่ท่อนะมันคือท่อไหนพี่
นี่ครับ ตอนดับนี้ นี่
ร้อนป่ะพี่
อุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
ต้องตัด cable tie ก่อนพี่
ได้ที่ผูกเองอ่ะ ได้แล้ว เนี่ยที่มันเหม็นไง อันนี้เดี๋ยว ค่อยรัดเข้าไป
คืออะไรอ่ะทำไมถึงเปลี่ยนตรงนั้นล่ะ นี่นะครับ
ลึกนะครับ
มาเที่ยวทางไกลเราต้องพกเครื่องมือมาประมาณนี้ ไม่งั้นเราซ่อม
แล้วมันก็จะเป็นรางนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบิด
อย่าพกครับ
อ่า
ให้ผมหน่อยลองฟังเสียง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่อยลอง
<laughs> นี่ เครื่องมือพร้อมมาก อ่า อะไรก็มี โอ้โห กลัวอะไร
เออมา
เอาหัวเทียนมาลอง เนี่ยหัวเทียน อันนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับ พกมาจากบ้าน ไปไหนเดินทางไกลต้องพกหัวเทียนมาด้วยนะครับ
สตาร์ท
ดูนะ
มันมาทุกหัวเปล่าเท่านั้นเอง
ครับ
โอเค
ไม่ต้องไม่ต้องไฟไม่มา เอ
งั้นพี่หนุ่มมีรู้จักอู่เขาไหมครับ
เหลือไอ้อู่อู่มีลาก
ตอนนี้ก็
ไม่งั้นเดี๋ยวลองไปถามอู่ดูก่อนก็ได้ว่าเออเขาให้เขา
ไฟไม่มาที่หัวเทียนก็คิดว่าจะลาก
เออเขา
ยาก
แต่ทีนี้เพื่อนเป้บอกว่าไม่มีเชือก
ที่ว่าถ้าลากไปอ่ะ ปึ้งไอ้เครื่องมือปุ๊บเดียว
อูแต่หัวเทียนพกมาด้วยแต่ไม่มีเชือก
ครับ แล้วเครื่อง
มีเชือก
นี่ก็ไม่มีดึง
ไม่มี
เพราะไม่มี
พี่คนนี้ อ่าระบบไฟฟ้ามันใช้ได้ไหม ระบบระบบไฟฟ้าในรถใช้ได้ไหมพี่เอา
อันนี้เป็นระบบปั่นไฟนะครับ ปั่นไฟเพื่อลากรถขึ้นมา อ๋อ ล้อเล่น
ได้แล้วพี่
สลิงมือ สลิงมือ
ท้ายขูดไหมท้ายขูดไหมพี่ดูท้ายครับ
ไม่โดนไม่โดนพี่
ทีนี้พี่ขึ้นรถ พี่ดึงเบรกมือไว้ พี่ขึ้นมาอยู่บนเทรลเลอร์ผมหน่อย
ต้องต้องถ่วงแล้วพี่
ใช่ไม่จะเอาลงแล้วไง
อ๋อ
พอจะเอาลงแล้วมันจะลากขึ้นง่าย ด้วยครับพี่น้ำหนักก็เยอะ
อ่ะ
อ๋อโอเค
พอไหม
อีก ขึ้นมาอีก เครื่องนี้เครื่องหลังเครื่องหน้า
ได้
เครื่องหน้า
ได้แล้วพี่ ลงแล้ว
เอาลงแล้วลงแล้ว
เยี่ยม อ๋อระบบแมนนวล
รถไหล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 
ดึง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  ดึงดึงไปมือพี่ ไปมือ เดี๋ยวลงมาก่อนนะ ตรงมาก่อนพี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ต้องต้องเอานั่นมาลอง
ใช่ใช่ไม้ไม้
พี่มีไม้มีไม้
ระบบแมนนวลครับ อ่า นุ่มนวลไหมครับพี่เป้ทำไมหัวกระตุกกระตุกอ่ะ <laughs> อ่า ระบบชักลอก
โอเคยังไงเดี๋ยวกูลงมา
อ่า อันนี้แบบลิฟต์ยกล้อหน้าครับ ลิฟต์ยกล้อหน้าแบบไฮดรอลิก
หักหมดเลยพี่
หักหมดหักหมด พวงพวงกุญแจบิดก่อนบิดบิดบิดเดี๋ยวเดี๋ยวบิดกุญแจก่อน ติดแล้วเว้ย รอบติดแล้วเว้ย รู้สึกยังไงบ้างครับคุณเป้
ใช้ได้ครับ ดีมากครับ
ติดแล้วติดแล
รถรถไม่จุกจิกเล้ยนะครับ
ว
ไม่จุกจิกรถโอ้โหสบายสบาย
ติดแล้วครับเดี๋ยวตามไปนะครับ
อ่า เป็นไงครับสบายดีไหมครับ
สบายมากเลย <laughs> เย็นมากเลยช่วงนี้
อากาศสดชื่นมากเลยนะครับตอนนี้กำลังดีเลยสี่สิบองศาได้นะ
เดินระวัง